แรงจะได้เบิ่งเลย
สวัสดีครับ
หนังเรื่องนั้นก็เบิ่งผู้เดียว
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
นะ
เพชรมันนกน่ะ
มันเล่นสองตอนเนี่ยยิบวันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่
มีหัดตอน อี พี สี่หนึ่งเออ อี พี สาม อี พี สี่ก็เห็นออก
มันเป็นมือเลยล่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยอ่ะเดี๋ยวนะ
อี พีสี่ก็บ่มี อี พี สามเบิ่งเมื่อก่อนน่ะเมื่อวานบ่มี
นี่เดี๋ยว เนี่ยคอยพิมพ์เข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็ขึ้นรถเนี่ยเห็นมั้ย
เอออี พี สามเบิ่งแล้วเบิ่งเมื่อ
เออ
ก่อน
ครับสวัสดีครับ
วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ
วานน่ะบ่มีเลยน่ะ
มื้อนี้ก็มาพบ
วานน่ะบ่มี
กับ
เมื่อวานวันที่เท่าไหร่
อ่าบ่าวโชคนะครับ ช่วงพักเที่ยงพอดีครับ
มันเล่นแค่
ก็
พุธพฤหัส
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงครับพักเที่ยงก็แค่ครึ่งชั่วโมงเองครับ
แล้ว พุธพฤหัสเนาะ
นี่มันเล่น
ก็มีเวลาแค่แป๊บเดียวครับ
พุธพฤหัสศุกร์
อืมมัน
กินข้าวแล้วก็
มันเล่นสองมื้อ
มาไล่
โอ้ยเขาเขา
<coughs> ทักทายพี่
พุธ
เบิ่ง
พี่ๆน้องๆครับ
พฤหัส โอ้ยเนาะ
ถ้ามันถ้าบ่มีหนังเลี้ยงถ้าบ่มีหนังเลี้ยงอันนี้โอ้ยบ่เป็นตาอยู่เด้อ
ทั้งบุญกับโซเรื่องหนังกัน <laughs> ปากเจียวติดหนังครับติดละคร
ดีแต่ว่ามีหนัง
<laughs>
ดีแต่ว่ามีหนังเบิ่งหนังนอนเนี่ยตัว
พุธพฤหัสเนาะมันเล่นเนี่ยยังมาพุธพฤหัส
ปากเกียวไปทำงานแล้วบ่
ครับ
อ่าไปแล้วครับ ไปทำงานแล้ว เดี๋ยว โชคชัยกับ เอ่อคุยกับพี่ๆน้องๆอีกจักเข้าหนึ่งครับ <coughs> กก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับอืมสวัสดีอ่าวันอ่าอะไรอย่างสุสุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas นะครับกับทุกๆคนนะครับ ที่อยู่ทั่วโลกนะครับบ่ว่าจะไทยและก็ต่างประเทศครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ อ่าบ่ว่าแต่ทางไทยนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับก็ที่รู้ๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทางอิสราเอลก็ โอ้ผมไปเบิ่งข่าวนะครับ อยู่อิสราเอลนี่ <laughs> เป็นตาตกใจครับ มือหนึ่งบ่แม่นน้อยๆครับ ติด สี่พันเจ็ด สี่พันแปด นะครับโอ้ยครับก็ถือว่าติดหลายนะครับ อ่าก็ตามที่ตามที่คาดไว้นะครับ ที่ล่ามเพิ่นบอกไว้นะครับ ว่าช่วงปีใหม่นี่ น่าจะ ก็น่าจะมีนะครับ น่าจะมีอ่าเขาเรียกว่าล็อกดาวน์รอบสาม ก็เป็นไปตามคาดครับ อ่า เข้าดาวก็เลยสิกลายเป็นล็อกดาวน์นะครับ ก็คือต้องอยู่ในอ่าแต่บริเวณแคมป์เจ้าของบ่ต้องไปไปไกลนะครับ สำหรับอ่ามาตรการของเพื่อนนี่ทางอิสราเอลนะครับกับทุกประเทศก็สิมีอ่ามาตรการต่างกันไปนะครับ แต่ว่าก็คล้ายๆกันแหละครับ ส่วนมากก็คล้ายๆกันเบิด ทางอิสราเอลนี่เพิ่นว่าห้าม ห้ามคนต่างชาติเข้ามาครับ นี่คือปัญหานะครับของอ่าคนที่เขาเรียกว่าที่จะมาทำงานนะครับ นี่ก็ต้องคล้ายๆกับว่า ก็บ่รู้จักสิตอนใดนะครับ อาจจะรอโดนไปอีกนะครับ แล้วก็มีอ่า คนอิสราเอลเองนะครับ ก็ต้องมีกักตัวนะครับ เมื่อกลับมาจากต่างประเทศเข้าประเทศก็ต้องกักตัวคือไทยนั่นแหละครับก็สิมีสถานที่ต่างๆให้อ่าได้นะครับ แล้วก็เริ่มจากมื้ออื่นนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็เพื่อนก็จะ อ่าล็อกล็อกดาวน์แล้วครับ ก็คือเริ่มเริ่มจากมื้ออื่น วันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าเพิ่นบ่ให้ออกไป หนึ่งพัน เมตรครับผมสำหรับประเทศอิสราเอลก็แตกต่างกันไปคล้ายๆกันละแต่ว่าก็ อยู่ที่ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศเพิ่นจะ อ่าเฮ็ดกันแบบใดเนาะครับเดี๋ยวแสงเข้าท่านผู้ชมนะครับโอ้แสงเอาเอาจังซี่แหละครับพี่น้อง ก็มีห้างนี่ก็ปิดครับผมโรงแรมสถานที่พักผ่อนนี่ ปิดเบิดเลยครับ ยกเว้นยานร้านขายยาครับผม ร้านขายยาแล้วก็ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็ยังดีครับก็ยังได้ไปจับจ่ายซื้อของได้เนาะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมนะครับ คุณสุเทพนะครับสวัสดีครับสยามรอยยิ้มสวัสดีครับลูกสาวหลานะครับอีสานชาแนลสวัสดีครับผม โกรเก้นะครับสวัสดีครับอิสราเอลติดโอ้เยอะครับ ตอนนี้เยอะนะครับจากสถิติของเพิ่นนี่ทั้งเบิดเลยนะครับสามแสนเก้าหมื่นสี่พัน สามร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับ รักษาหายนี่สามแสนห้าห้าหมื่นเจ็ดพันกว่าคนนะครับ ก็มีส่วนต่างอยู่ประมาณสัก สามสามหมื่น ที่บ่ท่านได้รักษาแล้วนะครับ ที่บ่ท่านได้รักษาหายแต่ว่า แต่ละมือนี่ก็บ่ต่ำกว่า สองพันนะครับมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับอย่างมือก่อนกับแปดร้อย แปดร้อยกว่า อ่าแล้วก็อีกวันที่ยี่เดี๋ยวนะครับวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมากับพันหก อ่าขอโทษนะครับ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ วันเสาร์จะมีเขาเอ่นว่ากลุ่มกลุ่มที่ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับทุกเสาร์เขาจะขับอ่าขี่รถขึ้นเขานะครับ อ่าก็จะติดกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสองพันสาม วันที่ยี่สิบนี่จะหลายครับ สี่พันสาม นี่ครับก็คือสถิติก็แบบติดหลายนะครับก็น่าตกใจจนจนมีรอบสามมาจนได้นะครับ ก็สำหรับผู้ใดที่จะมาทำงานนี่ก็ติดตามข่าวสารเบิ่งนะครับ เกี่ยวกับอิสราเอลนะครับมีเพจหลายเพจนะครับบ่ว่าจะเป็น ทุกเรื่องเมืองยิวนะครับจังซี่ก็ก็ขอขอขอบคุณนะครับที่มีเพจดีๆนะครับให้ พี่ๆน้องๆเฮาได้ติดตามนะครับติดตามข่าวสารนะครับ สำหรับ เรื่องเล่าของอิสราเอลนะครับก็คือว่าดีนะครับจะได้ รู้เท่าทันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณในไลน์ที่แวะเวียนเข้ามานะครับ พี่แพทย์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตั้งจากไทยสิบเจ็ดนาฬิกายี่ตอนนี้ไทยสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีต่างกันห้าชั่วโมงครับ
ใบไม้
คุณโกเก้นะครับแล้วก็คุณสุเทพอยู่บ้าน
ร่วง
สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ แล้วครับ อ่ายายจ๋าเบลเยียมกลับมาแล้วพี่โชคชัยนะครับอ้วนๆมาแล้วจ้านะครับ <laughs> จากพี่แพรนะครับอ่าเลิฟๆจ้านะครับจากยายจ๋านะครับ ก็แต่ว่ามันก็ยังมีข่าวดีครับผม อ่าติดเชื้อหลาย สี่พัน กว่าคนนี่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีข่าวดีข่าวดีคือว่าวัคซีนมาแล้ว <laughs> วัคซีนมาแล้ว แต่ว่าเขาเขามีนโยบายว่าให้ให้ฉีดอ่า คนที่อายุหกสิบขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มที่กลุ่มเสี่ยงนะครับ เป็นอ่าพยาบาลนะหมู่กันเริ่มไปเฮ็ดงานแล้วครับ ไปทำงานแล้วบ่ครับ ไปไปไปก่อน อ่าหมู่ก็ไปทำงานแล้วครับ ก็คือเขาจะเน้นคนที่อายุหลายๆก่อนครับ เขาจะทยอยฉีดกันไปเรื่อยๆ จากการที่นายจ้างคนบอกนะครับก็คือคนอายุหกสิบขึ้นไป เขาจะเอาก่อนเลยครับ แต่ว่าอิสราเอลดีเนี่ยเป็นประเทศน้อยนะครับ อาจจะควบคุม ควบคุมได้ง่ายเนี่ยจังหน่อย ถ้ามีวัคซีนนี่ก็โอ้ผมกันหมู่เฮาเป็นแรงงานไทยนะครับก็ ก็ยังดีนะครับอุ่นใจหนึ่งก็คือเวลาถ้าประเทศเขา ควบคุมได้นะครับ ประชากรของประเทศเพื่อนเฮาเป็นแรงงานเฮาก็อ่าเฮาก็ยังมั่นใจว่าอย่างน้อยก็เออก็ยังดีแม่นบ่ครับคุณเกศรนะครับ สวัสดีครับ ครับดูแลตัวเองนะครับ <laughs> ยังวันก็ได้ อ่าคุณนิพนธ์นะครับ สวัสดีครับผมลูกชาวลา Channel กันเลิฟๆนะครับ คุณลันซียา สวัสดีครับเห็นแฟนบอกว่าพรุ่งนี้อิสราเอลจะล็อกดาวน์แมนครับ แมนครับผม ตามข่าวมื้ออื่นสิบเจ็ดนาฬิกาครับผม สวัสดีปีใหม่และเสียโชคและทุกๆคนครับ ขอบคุณหลายๆครับ อ่าพี่สัญญานะครับ ญี่ปุ่นก็ติดเยอะนะครับ ครับผมทั่วโลกครับผมตอนนี้บ่ว่าจะไทยนะครับจังไดก็ดูแลสุขภาพนะครับยูพี่ก็ อ่าติดกันเยอะครับ แต่ว่ากับพอมีข่าวดีก็คือยังน้อยๆก็อ่ายังมีวัคซีนเข้ามา คนไทยนี่ก็เดี๋ยวติดตามข่าวนะครับ ว่าจะ อ่าได้ฉีดน้ำเพิ่นบ่ เพราะว่าแรงงานไทยอยู่นี่ก็เจ็ดแปดหมื่นเจ็ดแปดหมื่นคนนะครับ ก็ ผมก็ว่าหลายนะครับสำหรับแรงงานไทยนี่คือว่าอันดับหนึ่งของอ่าอยู่อิสราเอลครับผมสวัสดีน้องโชคนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยจ้าจากพี่อรอนนะครับ คุณตะวันคุณตะวันกายดูแลด้วยนะ ขอให้ผ่านไปด้วยดีครับขอบคุณหลายๆครับ คุณตะวันไก่ครับผม คุณท่องสุขดูแลตัวเองดีๆพี่โชคนะครับอ่าพี่บุญชูสวัสดีครับผม อ่าพี่ฉลวยนะครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพครับผม คุณนิพนธ์สวัสดีครับ คุณวัฒวนากรมูลนีสวัสดีครับผมดูแลสุขภาพทุกคนครับ น้องเกวราพรนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็คุณสม อ่า สมภพสมพมบอกครับ คุณสมภพอ่าครับผมขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพเด้อเตรียมมามาหรือยังครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือเลี้ยงนี่แหละครับ เดี๋ยว เออมื้อนี้วันเสาร์ครับมื้อนี้อ่าทั่วอิสราเอลเขาหยุดครับ แต่ว่าผมบ่หยุด อ่าโรงงานผมยังตัดผักอยู่ครับหยุดมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็ จะไปเตรียมของไว้นะครับสองอาทิตย์ แต่ว่าบ่มีปัญหาครับเพราะว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตเขา มองผมอยู่นี่อยู่ใกล้นะครับ ก็ไปเอาได้นะครับ ตามกฎของเขาก็คือเขาบ่ปิดครับสำหรับร้านขายยากับซุปเปอร์มาร์เก็ต มีแรงงานไทยติดบ่ครับ อันนี้บ่ทันได้มีข่าวได้ยินมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองลองหาเบิ่งนะครับ จากคุณ กนก กนกศิลป์นะครับ คุณมนทิชานะครับสวัสดีครับผมยายจ๋ากับสวัสดีทุกท่านนะครับคุณบัวล่านะครับสวัสดีน้องโชคตอนนี้ดูแลสุขภาพนะครับเดนมาร์กก็เยอะขึ้นกันครับผมก็ดูแล ทั่วโลกครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะจากคุณมนทิชาหนิงคุณหนิงนะครับสวัสดีครับ hello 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 คุณหนิง พี่สุมาลีสวัสดีบ่าวโชคอยู่อุบลมีหนึ่งคนใจสิขาดแล้วค่ะอยู่อุบลมีหนึ่งคนใจสิขาดแล้วค่ะโอ้ขอให้จะได้กับสู้ๆนะครับเด้อขอให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเด้อ นานางรักสวัสดีค่ะนะครับ อ่าเซอร์บ๊อบบี้นะครับก็บอกว่าสู้ๆนะครับคุณผับผับคุ้มกับว่าสวัสดีน้องโชคนะครับสวัสดีครับคุณสมภพบอกว่าล็อกดาวน์ออกนอกแคมป์ได้ไหมคะไปได้ครับไป ไปได้หนึ่งพันเมตร บ่เกินหนึ่งพันเมตรแต่ว่าถ้าไปร้านขายยา ไปร้านขายยาแล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของกินไปได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นครับผม สวัสดีค่ะคุณน้องและเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะจากอ่ามีมี่คีโมจินะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่คีโมจิครับสวัสดีหนุ่มโชคดูแลสุขภาพเด้อจ้านะครับจากคุณนำพรนะครับสัญญากับบอกว่าเจ็ดสิบคนขอให้ไทยอ่าขอให้ปลอดภัยเด้อนะครับจากสัญญาอ่าวไทยนะครับ ท่านไลโซนะครับครับผมตอนนี้มาตอนเที่ยงครับพักกินข้าวหมูไปเบิดแล้ว เหลือพ่อใหญ่โชค <laughs> เหลือพ่อใหญ่โชคผู้เดียวนะครับอ่าคุณเพชรสวัสดีจ้าหนุ่มโชคครับเพชรหรือพีทคุณพีทนะฮะโอ้คุณพีทนะครับ คุณพีชนะครับสวัสดีหนุ่มโชคนะหนุ่มบ้านนาอีสานขนานแท้สวัสดีครับไอายมามาสั่งว่าผมมีโอกาสเป็นแม่นี่ลีครับก็คือเขาเขียนไว้เลยนี่ครับว่าห้ามชาวต่างชาติเดินเข้าประเทศอิสราเอลนี่ครับ ก็คือตอนช่วงนี้เขาก็อาจจะอยู่ในช่วงนี้แหละประมาณนี่แหละสองอาทิตย์หรือยังนี่แหละประมาณนี้แหละครับ เขาก็ต้องติดตามข่าวสารมาอีกนะครับ คุณคิงอภิสิทธิ์บอกว่าสวัสดีไอโชคสวัสดีทุกคนนะครับครับผมตอนนี้เฮาอยู่สมุทรสาครกะ นั่นแหละครับก็ตามข่าวเนาะครับเนาะคุณพิษ คุณไอนะครับสวัสดีไอนะครับสวัสดีครับคุณลียาสวัสดีครับปากไก่กะเย่มาท่านกะสวัสดีครับปากไก่นะครับ อ่าดรฮันสนเทียก็บอกว่าอ่าดีครับกี่โมงเนาะที่อิสราเอลนะครับ ตอนนี้สิบสองจุดสามห้าครับผมสายหาหน้าที่แล้วครับแต่บ่เป็นหยังครับ หนุ่มอุบลเอิ้นแล้วมาทำงานพุ่นว่า <laughs> สวัสดีครับหนุ่มอุบลครับนะเอาเอาล่างออกก่อนเอาล่างผักออกก่อนนะครับ คืออยู่โรงงานนะจะเป็นปลูกผักแบบใส่ปลูกผักบนล่างครับแล้วก็ต้องเอาเปิดเครื่องเป็นคว่ำแล้วก็ให้ล่างมันเลียนไปตามล้อนะครับแล้วก็วิ่งเข้าโรงงานตัดแล้วก็ให้มันวิ่งเข้า เข้าไปในโรงเรือนเองนะครับตอนนี้ให้หนุ่มอุบลเพิ่น อ่าก็เป็นหน้าที่ของหนุ่มอุบลแหละครับแต่ว่าบางมือผมก็ได้ไปเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนกันเปิดเครื่องแล้วก็ปลูกผักเข้าไปไม่สินะครับเป็นระบบ อ่าไอเขาเอิ้นหยังปลูกผักในโรงเรือนแบบแบบคอมพิวใส่คอมพิวเตอร์นะครับใส่ปลูกบนล่าง ดูแลตัวเองดีๆนะครับ แต่ว่า ตะกี้ลงลงคลิปอยู่ครับ แต่ว่านายจ้างเพิ่นย่านคนทางอิสราเอลไปเลียนแบบ แต่ว่าคนไทยเพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่าหยังครับก็คืออยากเฮ็ดเฮ็ดเลยครับ แต่ว่าเพิ่นย่านคนอิสราเอลที่มีทุนหลายแล้วก็ที่มีที่รู้การเกษตรแบบลักษณะนี้ดีนะครับ เขาเขาย่านเขาเลียนแบบนะครับ แล้วอยู่ไทยเฮ็ดเลยเพิ่นว่านะครับบ่เป็นหยังนะครับ อ่าคุณผู้พิพัฒน์บอกว่าดูแลสุขภาพครับอย่าอย่าลืมอ้วนพาอ้วนไปหาเห็ดครับ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แหละครับ เดี๋ยวลองมึงจะมีหรือเปล่า ส่วนมากจะเกิดช่วงหลังปีใหม่ครับหลายช่วงนี้ก็เก็บได้เรื่อยๆครับ แต่บ่หลาย ตอนนี้ดูบ่าวหนองบัวอยู่ครับครับ ผมคุณนิพนธ์นะครับบ่าวหนองบัวก็เป็นอ่าหมู่เดียวกันนะครับอยู่บ้าน เพิ่นก็โอ้โอเคอยู่ดอกครับ มีที่มีทางมี อ่าเดี๋ยวก็ติดตามรับชมนะครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปจังใดนะครับ อิตาลีล็อกดาวน์สองอาทิตย์ครับ คุณประนอมนะครับ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยจากคุณลียานะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโคนะคะ จากโคคีโมจิครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นบางปะกงจากคุณปาริชัดนะครับ คุณจิรนันท์เลี่ยมกับสวัสดีครับทุกคนไทยเล่าน่ากลัวนะครับครับก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เธอทำอะไรบนหัวโกกผมเลยโอ้ มันเป็นหมวกครับ อ่า เป็นหมวกเวลาเราไปตัดผักครับผม นี่ครับ เวลาเวลาเขาตัดผักเขาจะให้ใส่หมวกแบบนี้ครับ แบบไม่ไม่ให้ อ่าเขาเรียกว่าไม่ให้ผมหล่นไปในในผักนะครับ ประมาณนั้นครับ อ่าบ่บ่มีอย่างครับ เป็นหมวกที่ธรรมดาซื่อๆครับ เป็นหมวกที่กันผมเราหล่นลงลงไปเวลาเราตัดผักนะครับ สู้ๆครับจากอ่าพี่จือพี่จือนะครับ สวัสดีครับผม คุณชัยพี่ไม้ขอให้ทุก ขอคนไทยทุกคนในอิสราเอลปลอดภัยนะครับครับผมครับ คุณชัยพี่ไม้นะครับ อ่า คุณอำนวยสวัสดีจ้า สวัสดีลานะสวัสดีครับพี่อำนวยครับผม เจสาวเยอรมันจบจอบครับขอบคุณครับผม เจสาวเยอรมันนะครับ นาวค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดีครับผมเพียร่อนสูสูแล้วก็ลียาสูสูเยี่ยมนะครับ คุณชัยศรีสุขสวัสดีบ่าวโชคเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีทุกท่านจากเจ๊สาวนะครับครับก็ยังมีข่าวดีอยู่ครับ ยังหน่อยๆก็ ตอนนี้ติดกันหลาย มีมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็มี ห้ามออกไปหนึ่งพันเมตร อ่าร้านทุกอย่างปิดนะครับ ยกเว้นร้านขายยาแล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตยังเปิดอยู่สองอย่างนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเขาให้บ่ให้ร่วมกลุ่มกันเกินยี่สิบคนในสถานที่โล่งๆนะครับ เช่นสวนสาธารณะหรือทุกอย่างนะครับ ห้ามเกินยี่สิบแต่ว่าถ้าเป็นในโรงงานนี่สิบคนครับอยู่ได้บ่เกินสิบคน อ่านี่ก็เป็นมาตรการของเพื่อน แล้วก็มีล็อกดาวน์แล้วก็มี ชาวอิสราเอลออกไปต่างประเทศเขามากก็ต้องกักตัวคือไทยครับ แล้วก็มีอ่า ห้ามชาวต่างชาติเดินเข้า อิสราเอลนี่แหละคือหนักนะครับหนักสำหรับคนที่จะเข้ามาทำงานหรืออ่าต่างๆนะครับเฮ็ดธุรกิจต่างๆนี่คือตอนนี้เขาเขาบ่ให้เข้านะครับ เขาให้ห้ามเลยครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีคืออย่างน้อยก็วัคซีนมาแล้วแล้วก็ฉีดแล้วแต่ว่าฉีดเฉพาะ คนอายุที่ยี่สิบโอ้ยไม่ใช่ยี่สิบ หกสิบปี หกสิบปีขึ้นไปก่อนนะครับประมาณนี้ครับผม ก็ตอนนี้ก็สิบห้านาทีแล้วครับผม อ่าโอเคครับมื้อนี้ก็สั้นๆนะครับพี่น้องก็มีข่าวสารมี อ่าแล้วก็มาที่จริงก็อยากจะมาสวัสดีพี่ๆน้องๆแหละครับสวัสดีเมื่อวานนี้ก็เฮ็ดงานเบิดมือครับบ่ได้มีโอกาสอ่ามา Merry Christmas นะครับสำหรับอ่าที่ชาวไทยเฮาทั้งไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับ ที่ฉลองคริสต์มาสกันนะครับเดี๋ยวก็ทั้งเฮาก็ทั้งปีใหม่แล้วนะครับเนาะมื้อนี้ก็ถือโอกาสอ่า Merry Christmas อ่าคนไทยเฮาอยู่ทั่วโลกนะครับแล้วก็ ที่รับชมอยู่นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านครับปลอดภัยจากอ่า อ่าโรคภัยทุกอย่างครับผมในไลน์นี้ก็สั้นๆครับเดี๋ยวไปทำงานแล้วครับอ่าสวัสดีครับผม อ่าอ่านบ่อ่านบ่ครบก็ขออภัยเลยคุณลุงจุลุงลุจีสวัสดีครับผมคุณนัทสุดาสวัสดีครับอ่าคุณนินาสวัสดีครับคุณกอกีสวัสดีครับคุณทิพาสวัสดีครับผมคุณอัมไพวงศาวงวาดนะครับสวัสดีครับ คุณนุช อ่านัทสุดาสวัสดีครับดูแลกันนะครับคุณบุตรดา สวัสดีครับผม เคเคสองนะครับอากาศก็ตอนนี้สิบกว่าองศาครับผมคุณนฤพลสวัสดีครับพี่นุ่นหงกับสวัสดีน้องโชคนะครับคุณวาสนา อ่าสวัสดีครับคุณวาสนาครับแล้วก็มีคุณสรัญญาครับสวัสดีครับคุณทิพาบอกว่าไปหาเฮ็ดอ่ากับบอยน้องบัว แม่นครับบ้าบอยนี่หมู่เดียวกันครับโทรหากันอยู่เรื่อยนะครับครับเป็นอยู่ฟาร์มงัวครับผมกหลายครับหลายอีหลีครับ คุณทิพาเพิ่นก็อ่าน่าจะเป็นแฟน ครับของอ่าทางเบาบอยบอยหนองบัวนะครับกับเป็นบ้านเดียวกันครับผมวิมลแจ้งบรรจบสวัสดีครับผมอ่านงเย้าอ่อนทั่วสวัสดีค่ะคุณว่านะครับหน่อยโคกลางสวัสดีครับเบาโชคนะครับคุณอธิพา อธิพาสวัสดีน้องโชคนะครับไม้ชาแนลสวัสดีครับคุณลุงลุจีบอกว่าดูแลตัวเองทุกคนไทยทุกคนนะครับในอิสราเอลครับสวัสดีครับบ่าวโชคจากคุณ เกษม
เอาของให้มือคืน
ก่อนกวยนะครับสวัสดีครับดีโมบายสวัสดีครับผมนาวค่ะสวัสดีครับผม อ่าอ่าโอเคครับเดี๋ยวอ่าคุณ
กินเลยกินเลย
จำ
ผมมาเนี่ยนั่นเนี่ย
จำเมียนบ่ครับ
กินเขาอยู่เนี่ย
คุณจำจำเมียนบ่ครับแม่นบ่คุณจำเมียนนะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ
หวานข่อยบ่ปรารถนาผู้ใดดอก
สวัสดีครับผม
เออ
อ่าคุณทิพย์อินอิตาลีสวัสดีครับผมผมก็จะอ่านอ่า
เอาหัวต้มซื้อไว้ให้ข่อยบ่ ไว้เอามากินอยู่ห้องเฉยอยู่ซั่น
ที่เขามาทักทายนะครับคุณวาลุวาลุสวัสดีครับคุณสิริน้อยสวัสดีครับผม คุณตาแมวนะครับสวัสดีครับ คุณตาแมวอารุณประไพนะครับสวัสดีน้องโชคคุณมานะครับเอาโอเคครับกับตอนนี้ครับไปเฮ็ดงาน จากโมงแล้วเจ๊ จากโมงแล้วครับ โอ้ยโอ้ยเกินเวลาแล้วครับครับ
ไปโมงไปไหนเอาดิ
ขอบคุณครับผม เอาไว้พ้อกันไล่นาครับแล้วก็มีพี่นิตยาอีกครับผมครับสวัสดีครับผม
เอาเลยพี่น้อง เท่าใด มันก็เลยฟัง